เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกระบองเพชรนะคะ เผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะเลี้ยงกระบองเพชร แต่ไม่ชอบหนาม เอ่อ เราก็จะมีสายพันธุ์กระบองเพชรที่ไม่มีหนามแล้วก็น่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ วันนี้จะแนะนำหนึ่งสายพันธุ์ก่อนนะคะ เจอชื่อว่าเป็นขนนกเหลือง เดี๋ยวจะให้ดู อ่า นี้จะเขาจะชื่อว่าแมมมิราเรียไซเดียนานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าขนนกเหลือง อ่า เขาจะไม่มีหนามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหนามสายพันธุ์นี้ก็น่าสนใจเลี้ยงไม่ยากค่ะ ประมาณปีกว่าๆสองปี ประมาณนี้เขาก็จะเริ่มออกดอก ออกดอกส่วนมากก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนก็จะออกดอกดีค่ะ อันนี้ก็จะมีสีขาว แล้วก็จะมีสีชมพู อันนี้ที่จะเป็นฝักสีแดงๆเขาก็จะเป็นฝักที่ติดเมล็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอฝักแก่เราก็เก็บเป็นเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เรามาเพาะพันธุ์ได้ หรือเราจะใช้วิธีการแยกหน่อก็ได้นะคะ ชำหน่อ ในอย่างต้นนี้จะมีหน่อเยอะอยู่ แล้วเราก็แกะหน่อพวกนี้ค่ะ เอาไปเพาะพันธุ์ใหม่ได้ ค่ะ ใครสนใจที่จะเลี้ยงแคคตัสหรือกระบองเพชรส่วนใหญ่แล้วมันก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ บางคนเขาก็จะติดแบบมีหนามอะไรแบบนี้ มีเด็กเล็กมีอะไรก็จะไม่ค่อยชอบเลี้ยงกัน แต่ก็เพลินดีค่ะ เลี้ยงไปพอออกดอกมันก็จะมีความสุขดีค่ะ ผ่อนคลายไปได้อย่าง เอ๊นี่ อันนี้คือแอสโตรไฟตัม อันนี้น่าจะเป็นเมริโอหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปหาข้อมูลบางทีเราก็ไม่ค่อยแม่นชื่อเขานะคะ ก็คือด้วยความใจรักก็ศึกษากันไปค่ะ ก็ยังไม่ได้รู้ชื่อจำได้หมดว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างต้องหาข้อมูลอยู่ตลอด อันนี้ก็น่าจะที่รู้ๆก็คือเป็นแอสโตรไฟตัมค่ะ พอสายพันธุ์นึงมันก็จะแยกย่อยไปอีกว่าเออสายพันธุ์อันนี้ชื่ออันนี้ประเภทอะไรของเขาหลายอย่างค่ะ ต้องศึกษากันไป น่ารักดีค่ะ ก็จะมีตุ่มดอกหลายสายพันธุ์นะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่ออกดอกอันนี้ก็ใกล้จะออกดอกแล้ว อันนี้ก็มีตุ่มดอก ตุ่มดอกเกือบทุกกระถางเลยค่ะ นี่ถ้าเขาออกดอกพร้อมกันจะสวยมากเลย อุ้ยนี่ออกหลายดอกเลย เพลินดีค่ะ มีความสุขดีอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ก็ก็จะเป็นทุ่งดอกยิมโนนะคะ ขยันออกดอกกันจริงเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ชีวิตคนเราก็เจอเรื่องราวกันเยอะแยะมากมาย เครียดกันหลายอย่างก็ต้องหามีวิธีผ่อนคลายของตัวเองอะนะคะ ส่วนเราก็ชอบปลูกต้นไม้ก็ลองหาดูค่ะ ว่าส่วนตัวแล้วชอบอะไรอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออผ่อนคลายมีความสุขได้บ้างนะคะ ส่งกำลังใจนะคะทุกคน มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ